กระดูก เขาโดนรถทับมาก่อนโดนรถชนรถทับมาก่อน
แล้วมันเดินไงถึงข้างบนได้นะโอ้
ซนครับมันเดินครับ นาย ลากำลัง อาจจะปวดท้องนะเดี๋ยวดูก่อนนะเขาว้าวุ่นอย่างนี้ อาจจะ แบบเมื่อวานนะพี่ <laughs> เขาบอกหมาจะออกแล้วพี่ไม่ได้ออกขี้เลยครับ
พี่อ่ะ
เมื่อวานนี้พี่ลืมสังเกต
จะไม่ลุกมา
เขาก็ว้าก็วนแล้วเขาก็รี่ฮะ ครับ ครับ เป็นครับ นี่ สำรวจครับต้องสำรวจหน่อยนะครับแปลกที่แปลกที่ไม่เคยมา
ขี่ไหม
ยังให้เดินก่อน แล้วก็เดินตรงได้
ไม่ยัง
พาสำรวจครับ พาสำรวจครับสำรวจรอบวัดบางแวกนะครับเนี่ย
เจอแล้วเนี่ย
อยู่ไหน พี่พอไหมถือเครื่องกันไม่เป็นไรไม่มีอะไร
เรียบร้อย เป็นไงเห็นหญ้าไง นี่มาแล้ว
ออกแล้ว
อ๋อ
แล้ว
ออกยัง
ออกกำลังออก
ยังอยู่ที่ปลายตูดอยู่เลย
เอาดมเอาหน่อย เดี๋ยว
เป็นที่ลูก เดี๋ยวเอากระดาษเปียกมา
เช็ดตูด ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่เดี๋ยวให้อึก่อนครับเดี๋ยวเดินไปให้เดี๋ยวเดินไปหาครับแป๊บนึงครับแป๊บให้อึก่อนแป๊บนึงครับ เดินสำรวจกันครับหาที่อึ
หญ้าเห็นหญ้าติดมือเดี๋ยวแป๊บเดียว
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับนี่ครับ แป๊บนึงเดี๋ยวเดินไปครับ FC นะครับ FC ตามมานะครับ โอ้บางคนมาจากโอ้โห นครปฐมนนทบุรี บิดตูดคาอยู่วะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวเขาเดินเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
นี่เดี๋ยว ได้มา
ให้เดินก่อนเดี๋ยวก็หลุด แต่อึเก่งขึ้นนะอึเก่งขึ้นนะอึบ่อยนะ แต่เมื่อก่อน4 วัน 3 วัน 2 วันนะตอนนี้อึแทบทุกวันนะ แต่กินน่าจะได้กินอาหารเม็ดนะได้กินอาหารเม็ดนะครับ อันนี้เขาเริ่มกินอาหารเม็ดแล้วเขาเริ่มปรับตัวต้องกินต้องกิน ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับวันนี้แม่ๆมาเยอะนะแม่ๆ
อันนี้
เยอะพี่ 2,000 นี่ 1,100 อันนี้800
มาเลยฮะ
มาเลย
30 ล้านดวงใจ
นี่พอแพ้พอก่อนแพ้อย่าเล่นกับระบบ30 ล้านดวงใจแปะจะจับอึมือเปล่า เอาไหม แอะจะจับแปะจะจับอึมือเปล่าครับขอ30 ล้านดวงใจ รวมกันก็ได้